มันอะไรกันนักหนาวะแม่ง ก็ปิดช่องแล้วไง ก็มาด่ากันนักไม่ใช่หรอ ก็ปิดช่องแล้วไง ก็อยากให้ปิดไม่ใช่หรอ พอกูปิดช่องแล้วมึงจะมาอะไรกับกูอีก พอกูปิดช่องแล้วมาด่ากูอีกทำไมอะ ดู มาด่ากูอีกทำไมวะ พอกูปิดช่องพวกมึงก็มาด่ากู แบบ ไม่อยากคุยกับควายเหมือนกันวะ คือมันมาด่าเราแบบนี้มันด่าเพื่ออะไรวะแม่ง กูก็เหนื่อยเป็นปะวะไอสัตว์ แม่งเรามาด่าอะไรอ่ะแม่งสนุกมากกว่าด่าผู้หญิงเนี่ยมึงสนุกมากใช่ปะ มึงสนุกมากใช่ปะได้มาด่าไล่ด่าแม่คนอื่นได้มาด่าคนอื่นเขาอ่ะมึงสนุกมากใช่ปะ ถ้ามึงสนุกมากมึงก็เชิญด่าไปเต็มที่เลยกูให้มึงด่ากูแล้วมึงมาด่ากูเลย มึงมาด่ากันให้หมดเลยนะมันเป็นร้อยคนเลยกูจะนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่นั่งตอบคอมเมนต์มึงแล้ว กูเหนื่อยละ มึงมึงมาอะไรกับกูนักหนาวะแม่งกูไม่ได้บอกให้พวกมึงติดตามกูสักหน่อย ถ้าพวกมึงยังไม่หยุดอะนี่พวกมึงจะมาอะไรกับกูนักหนาวะ กูก็อยู่ของกูดีๆมันก็ทำช่องของกูอยู่ดีๆพวกมึงเกี่ยวอะไรด้วยวันหนึ่งมึงก็มาด่ากูอะ กูก็นั่งอยู่ของกูแล้วมึงมาด่ากูเพื่อ มึงต้องการให้กูปิดช่องกูก็ปิดแล้วนี่ไงมึงเห็นไหมเนี่ย อะไรกับกูนักหนาวะ คลิปด่าผู้หญิงมึงสนุกมากใช่ปะมึงก็ด่าไปเต็มที่เลยอีดอกมึงด่ากูมาเต็มที่เลยกูรอฟังอยู่เนี่ยมึงมาด่ากูเลยนะมึงมาด่ากูถึงบ้านเลยก็ได้ถ้ามึงรู้อะมึงด่ากูเลยกูรอมึงอยู่เนี่ยแหละมึงมาด่ากู กูเหนื่อยแล้วอะ กูเหนื่อยแล้วจริงๆว่ะไอ้เหี้ยแม่งกูแบบอยากให้กูปิดอยากให้กูปิดช่องกูก็ปิดได้ว่ามึงแล้วนี่ไงแล้วมึงจะมาอะไรกับกูนักหนาอีกวะ คือแบบ ไปฆ่าแม่คุณมาเหรอคะหรือยังไงทำไมคุณต้องมายุ่งอะไรกับเรานักหนาวะแม่ง กูไม่อยากจะด่าแล้วนะคลิปนี้กูไม่ตัดอะไรทั้งนั้นอะคำด่ากูช่างพ่อมันละไอสัตว์ มันด่ากูอยู่นั่นแหละอีดอกกูไม่ไหวแล้วนะ ก็ไว้ว่าแบบ อะไรนักหนากับกูนักหนาไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแล้วอะไอสัตว์ กูก็ปิดช่องไปแล้วพวกมึงจะยุ่งกับกูอีกทำไมวะกูรำคาญ พอแค่นี้แหละไอ้เหี้ยอยากด่าก็ด่าให้หมด เอาเป็นร้อยคอมเมนต์เลยก็ได้นะกูจะอ่านแต่กูไม่ตอบเลยไอ้สัตว์กูพอกูเหนื่อย ไอ้เหี้ยกูสัตว์ปิดช่องมึงก็มาคอมเมนต์กูพวกมึงต้องการอะไรจากกูวะแม่ง มึงมาด่ากูไม่ทำให้พวกมึงดังหรอกไอ้ดอกไอ้สัตว์มึงไปด่าพวกไอ้มันเตนป่ะมึงจะได้ดังๆอ่ะไอ้เหี้ยมึงมาด่าคนอื่นเขาไอ้สัตว์ สนุกมากว่ะไอ้เวรสัตว์